นักการเมืองชื่อดังถูกจำคุก นิสิต สินธุไพร อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และแกนนำกลุ่มนักการเมือง ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษพัทยาในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ตามคำพิพากษาศาลฎีกา เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากปี 2552 เมื่อนิสิต พร้อมกับกลุ่มนักการเมืองแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการ นปช.บุกเข้าสู่โรงแรมรอยัลคลิฟบีชพัทยาเพื่อประท้วงต่อการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน การกระทำนี้ถูกถือว่าเป็นการขัดขืนคำสั่งของเจ้าพนักงานและกระทบตัวกับพรบใบไม้จราจร แต่ที่น่าสนใจคือกระบวนการยุติธรรมศาลจังหวัดพัทยาได้พิพากษาคดีนี้ในปี 2562 และให้คำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์จำคุกนิสิตและ 11 คนอื่นๆ อีก 4 ปีและปรับ 200 บาท นิสิตหลบหนีและถูกจับกุมในปี 2568 จึงถูกนำตัวไปสอบสวน และส่งตัวเข้าเรือนจำตามคำสั่งศาลการกระทำของนิสิตนั้นได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดจากสื่อมวลชน แต่ที่น่าแปลกใจคือทำไมนิสิตจึงหลบหนี ความคิดเห็นที่แตกต่างกันอาจเกิดขึ้นว่าการบุกเข้าสู่โรงแรม เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่และการจำคุกนั้นเหมาะสมหรือไม่ การเผด็จการและการประชุมระดับสูงเหล่านี้มีผลกระทบอย่างไรต่อสภาพการเมือง และสิทธิพื้นฐานของประชาชน กรณีนี้เป็นการเตือนให้ระวังถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎหมาย และการเคารพสันติภาพมันสามารถเป็นเรื่องยากที่จะทำให้สมดุลระหว่างการประท้วงสิทธิและการปฏิบัติตามกฎหมายแต่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมีการเคารพกฎหมาย และระบบยุติธรรม คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการจำคุก อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น